ได้กินแล้วค่ะทุกคนหมูกระทะที่คิดถึง เราอยากกินหมูกระทะมานานหลายวันแล้ว หมูกระทะต้องกินกับหลาย ๆ คนมันถึงจะอร่อยเนาะทุกคน วันนี้เราก็เลยชวนพี่ๆคนไทยมาทำหมูกระทะกินกันที่บ้าน เนื้อสัตว์ของเราในวันนี้ก็จะมีแค่หมูแล้วก็เนื้อนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเนื้อแล้วก็หมูมาหั่นเราเอาไปแช่แข็งก่อนจะได้หั่นง่าย ๆ และเราสามารถกำหนดความหนาความบางของหมูได้ด้วย หมูกับเนื้อที่เราได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน พอเราหั่นเสร็จเราก็จะเอาเนื้อกับหมูมาหมักค่ะ เราจะหมักใส่รสดีผงกระเทียมพริกไทยป่น นมจืดแล้วก็ซีอิ๊วฝาเขียวค่ะ เรื่องหมักหมูกระทะนี่เราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆในระหว่างที่รอพี่ๆเขามาถึงบ้าน พอหลังจากที่เราหมักหมูกับเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำน้ำซุปกันต่อค่ะ น้ำซุปของเราก็จะใส่หอมใหญ่ก้านเซลเลอรี่แล้วก็กะหล่ำปีค่ะ เราก็จะได้ความหวานจากผักที่เราใส่ลงไป ผักที่เราจะกินกับหมูกระทะก็จะมีกะหล่ำผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งที่เก็บมาจากสวน อันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วผักบุ้งที่พ่อปลูกปลูกไว้ก็เริ่มตายแล้ว น้ำจิ้มหมูกระทะสุดแซ่บของเราก็ได้มาจากพีทิพย์นะคะ วันนี้ เป็นหมูกระทะที่เฮียวใจสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ทั้งสามีแล้วก็แม่ย่าของเราชอบหมูกระทะมากๆเลย เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศดีมากๆ เราก็เลยออกมากินหมูกระทะข้างนอกกัน feel มันได้สุดๆไปเลยค่ะทุกคน
ยังไง
ควัน
Do we have one of these
พี่ไม่ได้กินแพรเหรอเอามืออังควัน
We're gonna watch
ให้ป้าป้าเหรออังควันให้ป้าป้าเหรอจะจับมันใช่ไหมจับมันจับมันเลยจับควันเลย Can you touch smoke? Smoke is can't touch.
อันนี้ของแม่
It's in the air. Smoke. She
Do you mind to pass me one uh just one chopstick for Jalen please for her to like play? Thank you. Yeah. โอเคอ่าฮะ
Wait for the soup. The soup is almost done.
อันนี้ลูกนี่ของลูก
You're welcome.
Oh, thank you.
You're welcome. ที่จริงแล้วก็มีตะเกียบกลางนะเขาจะได้ไม่มายเรา
อ๋อ
ไม่ เขาเรื่องเยอะไหมเขาแบบว่า
เขาดูไม่เรื่องเยอะนะ
สะอาดมาก ไม่ไม่ค่อยเรื่องเยอะ I want you to try your noodles. Thank you นะ
สุกแล้ว
พี่เคยพาเพื่อนเพื่อน See it? เริ่มแอบแล้วเพื่อนน่ารักมากเลย
อืม
แสดงว่านอนอิ่มเมื่อคืน
สงสัยที่นอนแบบพอเนี่ย
แล้วเขานอนกี่ทุ่มพี่ยังนอนดึกเหมือนเดิม
สองทุ่ม
เออเลิศ
แล้วก็ตื่นแปดโมงเช้า
สิบสองชั่วโมง เป๊ะ
Mm, it worked.
เป๊ะตามตำราเวอร์
หนูปลดซิปแล้วนะยังไม่เริ่มกินแต่ปลดไว้
Timer.
เฮ้ยอ่ะเจริญอ่ะอ่ะกิน noodle ด้วยเหรอวะ
You should have an app for a timer there, right?
No
Oh, your
ใช้มือเลยนะ
ใส่วางในนี้มันจะเป็นอะไรเอานี่ You can put all your meat in a plate so let me give you some soup. Is that good? ไปเห็นเส้นมันสุกยัง
ถูกแล้ว
Where's your bowl? Mm-hmm.
เอามา เอามาเออ
Let me give let me make you some noodles. You want some noodles?
Good girl.
Okay. Yeah, you try.
It's, it's still hot, buddy.
อืมอร่อยไหมคะ
โอเคชอบกินเส้น Thank you.
พ่อไม่กินเหรอยัง
พวกแกไม่ค่อยมานั่งกินด้วยเท่าไหร่แต่แกแกอยากให้เรามีส่วนตัว
Noodles are okay.
อือฮะ พี่หลินหน้าหนูนี่ไปได้หมดเลยนะเออเนื้อถ้าพี่หลินจะกินให้น้องหนูก็ป้อนลูกอยู่เหมือนกันตอนนี้
ใช่
กว่าแม่จะได้กิน
เนาะ เจเลนไม่เอาไม่เอาอันนั้นไม่ใช่ของน้องของน้องอันนี้มันเผ็ด น้องนั่งลง โอเค แล้วน้องก็กินอันนี้ของน้อง
โจก็สนุกกับควันใหญ่เลยโจ
อันนี้โจเป็นผู้ที่ถูกเลือกใช่ไหมลูก
ถูกเรื่องเหมือนกันเหรอโจ
เดี๋ยวกลับบ้านนี่รถแม่คือกินหมูกระทะ
เออไม่เป็นไรอาบน้ำทุกวัน
หมูกระทะ Do you want water? เจเลน this is your bowl.
พี่พี่หลินนี่คือกี่ขวบครึ่งแล้วพี่หลินขวบครึ่งแล้วใช่ไหม กำลังก้าวสู่ terrible two
อันนี้ยังไม่เข้าอีกเหรอ
บอมาเริ่มแล้วถ้าเริ่มขวบครึ่งเนี่ยนานค่ะ
เจเลน That's spicy, sweetie.
This is delicious.
Yeah.
เหรอ It's good, right?
ต้องได้กินแล้วแม่อะ
เดี๋ยวแม่ค่อยกินพรุ่งนี้นะ
อืม มะม่วงมันตัดไปปะ
เอามาตอนเองเหรอ
ตัดไปไม่พอไหมตัดไหม
ตัด
นั่น
It's turn it off itself off.
ก็ปวดลูก น้องน้ำรีบ enjoy ชีวิตเลยนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ enjoy แล้ว จริง พี่บอกเลยว่า
น้ำจิ้มเปรี้ยวมากเลยอะ
จะไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองไปอีกสักพัก
หนูช่วยน้องกลัว
กลับตัวไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวรู้เอาน้ำเดี๋ยวมันจะซาบซึ้งมาเป็นแม่ตอนนี้แหละ หนูอยากได้ช้อนเหรอเอาจะช้อนให้น้อง
ไม่ให้อ้าว
เปลี่ยนใจ แต่มันกินนิดเดียวนะมันกินเยอะมากเลยนะ
เหมือนเจลินสอนนะพี่สังเกตปะ
Tucker เจลิน
ยิ้มเจลินยิ้มหน่อย
ยิ้มหวาน เจลินยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเลยค่ะ
ไม่สนใจแล้ว Do you like it, Mom? <laughs> Are you full, Neil?
Yes. I'm getting full. Thank you, Lena. Yum.
Thank you, us.
Yep, uh,
เสียงอะไรวะ
Josiah.
I don't know where it is.
เจลิน เจลิน smile ยิ้มยิ้ม เจลินยิ้มหน่อยได้ไหมคะ
There's a peach one for the blue. Blue missing this.
หนาหนักมาก
And this is
จริง
this is a raccoon.
หนูจะสั่งแบบกางเกงให้แบบนี้ไม่ไหวแล้วพี่
Oh, that's a big one. What's that? Yes. Would you like to ride on the elephant?
แต่มันไม่
Would you like to stand on the elephant?
หนูก็เพิ่งเห็นนะ
I saw an elephant up close. All these all these children love the elephant.
Yeah.
Please don't step on them, elephant. Don't step on the babies.